สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะบ้านนอกบ้านนา ชาแนล ค่ะ เพื่อนคะวันนี้แดดดีค่ะ เออเรามาเก็บคะน้าทะเลกันนะคะ ในโค้งสุดท้ายค่ะ ก่อนที่มันจะแก่หรือว่ามันจะบานดอกหรือว่ามันจะออกเอ่อเม็ดเนาะค่ะ ไปค่ะไปลุ้นไปหมานกันนะนามาถึงทะเลแล้วนะคะ วันนี้ลมไม่ค่อยแรงค่ะ แต่แดดดีมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ไปค่ะ ไปลุ้นไปหมานกันนะเด้อจ้ะนู่นนายเห็นหนุ่มๆตกปลาอยู่ตรงนู้นสองคนค่ะ <laughs> ไปค่ะ มาค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ จองไว้แล้วนี่ค่ะสองกอสีเขียวอมลุ่มเลยนั่นค่ะ หนึ่งสองนี่ค่ะ มาค่ะนะไม่มีที่ตั้งกล้องดีๆเลยนะคะเพื่อนๆค่ะคงจะต้องใช้มือ แบบนี้แล้วก็ แป๊บนะคะ หาที่ตั้งกล้องก่อนเพื่อมันจะได้ดีหรือไม่ก็ต้องถือเอาอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆค่ะเนี่ย ยากจังเลยอ่ะมันเป็นป่าหินป่าดินป่าทรายเนาะค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวนะหาที่ตั้งกล้องแป๊บมาค่ะเพื่อนๆค่ะ ตัด ไม่รู้เอาเอาวางไว้ตรงนั้นแต่ลมมันไม่แรงแล้วค่ะ แต่ว่ามันพัดมามันก็นิ่งเนาะค่ะ ตัดค่ะ สีเขียว งามเลย นี่ค่ะ ยอดเลยค่ะ ยอดยอดเลยเด้อจ้ะ ใบไม่สวยก็เอาออกเดี๋ยวนาจะรีดใบออกนะคะนาจะเอาแต่ก้านมัน โอ้มันไม่ค่อยมียอดเยอะนะคะ เห็นมีแต่ใบเยอะค่ะ ตรงนี้ หมดแล้ว อะไรอะมีสามยอดเองเหรอ อะไรวะเห็นกอสันบันนึกว่าตัวใหญ่นู่นค่ะเดี๋ยวเอากอนู้นนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ น่าจะรีดใบมันออกก่อน ไม่เอาใบ เอาแต่ก้านมัน เพราะว่าใบมันก็กินไม่ได้ค่อยได้แล้วค่ะ มันเหนียวค่ะ แต่ก้านมันเนี่ยสุดยอดเลยตอนนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ อย่างอร่อยนี่ค่ะ ไปเดี๋ยวนาขออนุญาตตัด ตอนนี้ก็โอเคอยู่นะคะมีหลายอยู่ นี่ค่ะ อ๋อมีตัวนี่ติดด้วยนะคะ ตัวหอย ตัวหอยอ่ะมันถ้าแดดออกเงี้ยหอยจะออกหากินเยอะค่ะเพื่อนๆนี่ ตัด สามสี่ ยังอ่อนๆเลยค่ะ ดูสิมีอีกไหม นี่ค่ะนี่ งามจังเลย กอสีเขียวอร่อยค่ะเพื่อนๆ ปัดปัด นี่ นี่เอาไป นี่ค่ะ ปัดปัดอย่างงาม ไล่ริดใบออกด้วยนะคะนี่ค่ะ ที่ไม่แก่เราก็ไม่เอาเอ้ยที่ <laughs> ที่ไม่แก่นะ ใบที่มันมันไม่สวยเราก็ไม่ต้องเอาค่ะเพราะว่า ก้านมันอร่อยค่ะเพื่อนๆนี่ ให้เหลือแต่ก้านเลยเด้อจ้ะ เดี๋ยวมันก็แตกมาอีกค่ะ นี่ งามบ่ค่ะ ไปค่ะไปต่อ ใส่ตะกร้าก่อน ตะกร้าเอาบังลมไว้นะคะเพื่อนๆขาโชว์ไม่ได้ <laughs> นี่ค่ะเพื่อนๆ เก็บ นี่ สองต้นก็เลยเลย อ่อนเจ๊ะเลยตะกี้น้ำไม่รู้นะลืมกดกดกล้องหรือเปล่าคะมันจะกดตัดกอนั้นสีเขียวอย่างงามค่ะดู ได้ทั้งหลายด้วยแต่ไม่รู้ว่านั้นลืมกดกดกล้องหรือเปล่า <laughs> ช่างมันเนาะนี่ค่ะโอ้ยมันจะเต็มตะกร้าแล้วค่ะเพื่อนๆขาดู ตายหาเดี๋ยวนานั่งริดใบออกก่อนนู่นนะคะเพื่อนๆสีเขียวงามไป เอา ปัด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 ค่ะเพื่อนๆขา งามจังเลย นี่ ก่อนนี้ไม่เอา โอ้โห โอ้ยงาม มาค่ะริดใบกันค่ะเพื่อนๆนี่ น่าจะริดใบออกนะคะเพราะว่า เอาไปมันก็กินไม่ได้ค่ะมันเหนียว นี่ค่ะ เอาแต่ก้านกับดอกมันนะคะอร่อย นี่ ไม่รู้เห็นหรือเปล่าค่ะนี่นาตั้งกล้องไว้บังลมไว้นะคะ แล้วนาก็ไม่ชอบใส่เอ่ออะไรนะ ไมโครโฟนนะคะนี่ โอ้ยงามเพื่อนๆดู โอ้ยโอ้ยโอ้ยอันนี้หัก ได้ เอาไปด้วย นี่ค่ะ ดูเพื่อนๆ นี่ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหน้าเอาก้อนนั้นอีกงาม นี่ นี่ค่ะเพื่อนๆตะกร้าจะเต็มแล้ว มาค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ ตัดเอาเลยค่ะนี่ ตัดแล้วก็ริดเลย นะคะ สวย สวยสวยสวย ดูค่ะเพื่อนๆ นี่คือยอดนี่ค่ะ สามสี่ยอดค่ะ ยอดน้อยๆก็ไม่เอาเอาไว้ นี่ค่ะเพื่อนๆงามปะ ปาดปาดค่ะ <laughs> นี่ค่ะ อย่างงาม ไปค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆน่าจะเอากอนี้นะคะนี่ งามเดี๋ยวตัดตรงนี้ให้มันแตกค่ะ นี่ เห็นไหมคะตรงนี้มันก็มีอยู่ โอ้โหอย่างงาม สามต้นค่ะ นี่ ตัดเลยให้มันแตกค่ะ ปัดปัดปัด นี่ค่ะ สามต้นเบ้อเลย นี่ เดี๋ยวนะรีดใบออกนะคะ นี่ค่ะรีดใบออกแล้ว งาม ใส่ตะกร้าไปเก็บอีกหน่อยนะคะเพราะว่ามันยังมีพื้นที่อีกนิดนึงเอาไปให้พอกินค่ะไม่งั้น เดี๋ยวมันหมดแล้วมันก็ เที่ยวมาเอาใหม่นะคะมันก็จะแก่ไปละเนาะเราจะไม่ทันกินนู่น นี่ค่ะ มาค่ะเก็บคะน้ากันค่ะเพื่อนๆนี่งามงาม แต่ถ้าอย่างนี้มันใกล้บานแล้วน่าจะไม่เอานะคะ นี่เอาที่แบบนี้นี่ นี่ค่ะ นี่ หักหลังเกาะเลย นี่ นี่ นี่ค่ะ จางเอาค่ะนี่ นี่ นี่ เขียวอร่อยค่ะเพื่อนๆค่ะ ไป นี่ค่ะ อุ้ย อันนี้ไม่เอาค่ะเอาไว้ ไป ต่ออื่น โอ้ยอันนี้ไม่รู้ใครตัดไปค่ะนี่ อันนี้ไปเอา มันเล็ก <laughs> สวยเลิกได้ มันเยอะค่ะเพื่อนๆค่ะ ไม่ต้องอุ้มมันแล้ว นี่ค่ะ เอา ก้อนไหนนี่ค่ะ โหมันอ่อนทุดค่ะเพื่อนๆดูนะ ไอ้อันนี้ไม่เอา เนาะ เอาที่อ่อนๆค่ะ ไล่กัน มันเหลือต้นเดียวไม่รู้ใครหักไปหมดแล้วนะเอาไว้เข้าแล้วค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆงามพึด ปาดกอนี้ กอนี้เอาไว้เนาะค่ะโอ้ยเอาไว้ค่ะ มันแก่มันไม่ใช่แก่หรอกค่ะมันจะบานดอกแล้ว โอ้โหอย่างงามเลย นี่นี่นี่ นี่ค่ะ ไล่จางเอาได้นะคะเพื่อนๆค่ะ อย่างนี้อย่างนี้อย่างอย่างนี้เอาได้ นี่ โอ้โหงาม อืมกอนั้นค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวจางเอานะคะ นะคะเพื่อนๆค่ะ มันอ่อนค่ะมันดังกรอบแกรบกรอบแกรบเลยอะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ไปค่ะชอบกออื่นพอ อันนี้เอาไว้ให้เขา งามค่ะ ดูค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะนาขออนุญาตเก็บกอนี้นาก็ขอจบคลิปเลยเด้อจ้านี่ค่ะมันมีอยู่สามสี่ต้นเก็บเลย นี่ค่ะ หักเอาเลย นี่มันอ่อน ไม่ต้องใช้มีดก็ได้ค่ะ เห็นบ่นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ นี่ค่ะ อย่างงามเลย ปาดโน่นค่ะ กอนั้นก็งามกอนู้นก็งามกอนู้นก็งามค่ะ <laughs> ไม่รู้จะเอากอไหนนี่ค่ะเดี๋ยวนารีดใบนะคะเพื่อนๆค่ะนี่ รีดใบออกนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะ โอ้ยทำมือเดียวนะคะเพื่อนๆมันก็ไม่ถนัดเนาะนี่ค่ะรีดออกแล้วมันก็จะได้อย่างนี้นี่ก้านมันนะคะ อร่อยมากค่ะเพื่อนๆค่ะไปค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะเอาละค่ะนาต้องขออนุญาตจบคลิปแล้วเด้อจ้ะ ฝากบ้านนอกบ้านนาชาแนลนะคะเพื่อนๆค่ะฝากเป็นกำลังใจให้นาเพื่อการทำคลิปต่อไปเด้อจ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยเด้อจ้าเจอกันคลิปหน้าค่ะว่าจะพาไปดูชมอะไรอีกนะคะคลิปนี้วันนี้โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะสวัสดีจ้า นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ ทะเลน่ะมันเอ่อคลื่นไม่แรงนะคะ แต่ว่าลมมันลมทะเลเนาะค่ะ มันก็ธรรมดานะคะ พอเข้ากล้องแล้วมันก็จะดังเนาะนี่ค่ะ งามมากเลย เดี๋ยวน่าจะริดใบออกอีกหน่อยค่ะ บ๊ายบายค่ะเพื่อนๆค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ค่ะผลงานนะ เดี๋ยวเอาให้เพื่อนๆดูก่อน นี่ ยังไม่ได้ อันนี้ยังไม่ได้ริดใบ เดี๋ยวจะริดออกนะคะ ก็เต็มตะกร้าเลยละค่ะนี่ ปัด อย่างงาม บ๊ายบายค่ะ นี่ค่ะ ดอกคะน้าทะเล งามงาม